พุดตาน ดอกไม้มหัศจรรย์แห่งสีสัน นี่คือดอกพุดตาน หรือดอก Hibiscus mutabilis ดอกไม้ที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เพราะความสามารถในการเปลี่ยนสีได้ภายในวันเดียว ในยามเช้า ดอกจะเริ่มบานด้วยสีขาวสะอาดตา แต่เมื่อแสงแดดจัดจ้านขึ้นในช่วงกลางวัน กลีบดอกจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนหวาน และเมื่อถึงยามเย็น สีชมพูจะเข้มขึ้นจนกลายเป็นสีชมพูเข้ม หรือแดงสดใส การเปลี่ยนสีนี้เกิดจากสารแอนโทไซยานินที่เพิ่มขึ้นตามอุณหภูมิ ดอกพุดตานจึงได้รับสมญานามว่า ดอกไม้สามสี เป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรชีวิต และความงามที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวัน ลองหามาปลูกเพื่อสัมผัสความมหัศจรรย์นี้โดยตัวคุณเองสิครับ